สวัสดีครับพี่น้อง ตอนค่ำๆครับ อากาศเย็นๆ ได้มาหาพี่น้องทั้ง ชุมชนหนึ่งครับทางไปวัดป่ามงคลธรรมวาส กำลังเก็บข้าวครับ เพิ่น ย่านครับทำท่าสิมีฝนพี่น้องมื้อนี้ นี่คือชุมชนบ้านสังแป้นครับ ครับเบิ่งไปนำกันพี่น้อง หนีฝนครับหนีฝนเพิ่นว่า อากาศบ่ดีมื้อนี้
ได้เส้นเดียวก็ใช่
แต่ยักสอบแล้ว
ได้หลายเดี๋ยวนี้
บ่ <laughs> โอ้ยมีแต่วัยรุ่นครับ แข็งแรงแข็งแรง
คือว่าอีไปได้หลาย
เอา ประหยัดเด้อสั่น
ก็ไปเมียนมัน คนเขา
เอาเขาขึ้นเอาเมียเที่ยวนึงแล้วบ่
สวยหลายเที่ยวแล้วดิ
ของยัดไหม
เออเขาเอาสำรอแก
โอ้สามล้อเอาขึ้นเอาสามล้อครับ มียังหลายครับยัง กอกสอบบ่แล้ว นี่คือวิถีชาวบ้าน จังหวัดสกลนครเฮาครับ ซอยแห้งกันครับซอยเหลือเกียกูลประมาณนี้ครับ ผมก็ได้ซอยไปย่างเบิ่งบัด
วิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นก่อน
เอา
แม่กูให้นะ เนี่ย ตอนเนี้ยเอาไม่นะแม่
ยายถามว่าอีสานมันเบิดมาสิได้บุญไปหลาย บ่แม่นนำแม่นบ่ว่า
มากินมันประตูมันประตูมันประตั้ง มันตรงมันตรงตั้ง ว่าไงครับยืมไฟแช็กนะครับ
เยอะหัวเอาด้วย ไม่แนว ที่รถโบราณไก่หน้ากูจะเกียร์
เอาคือว่าเจ้าหน้ามึงบ่
เข้าไปนี่
มาเว้ย เราก็จะรถติดเนาะ รอบรถไป
หัว
โอ้กระตาม
กดอัดวิดีโอ
ก็งาม
รุ่นเดียวกันน้องกูดิ เอาบ่แม่นบ่แม่น
นี่เลย
คัดคัด
บอกอยู่กับอัน
เฮ้ยเห็นบักเสือเห็นบักเสือ
ก็ไปเบิ่ง ยูทูบ
คัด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 เทคสองเทคสอง
เอา ไปหุ่ม
เป็นนักเจ้าเราไปตั้งกล้องไว้ก็ไปหุ่มเบิ่ง เจ้าของมากวาดมานี่
จะมือยูทูบเบอร์
ไปตั้งกล้องไว้ก็ไปหุ่มเบิ่งเจ้าของมากวาด
ภาคน้ำแน่ใบเอ้ยภาคให้กูนะ
โอ้ยมันก็ภาคบ่เป็นแล้วมันดาราภาคหนัง
นี่แหละคือวิถีชาวบ้านวิถีชีวิตหยังก็ว่าไปของบ้านสร้างแป้นหยังก็ว่าไปเนาะ พี่น้องเขาได้รู้เนาะอันนี้ความเขาเรา
ได้อยู่ล่ะ
ดอกหมดหรือยัง
โอ้ยเสียเวลา เอาพูดมันเลย
พ่อกะสิพ่อก็สิสอบ สอบให้พี่ก็มากอกเอา
ไหนก็ว่าอยู่แล้วตัว ว่าตัวมันโต
มื่อนี่ลูกยามเขาก็ตัว
มันใส่
เพิ่นเกี่ยวมือน่าจะได้เก็บมืออื่น
ยามแล้วมึง
เกี่ยวมือเอาสอบ ไม่ใช่แบกทรมานทรหดใช่ปะ
เนี่ยสมบูรณ์
ไม่สมพรบ่
แม่แดงกับแม่ป้า บ่เจ๊กับป้า เอาไปมันก็สิปัวเลยแล้วนี่
สาวบอก
ไปเอามีทอดนี่
บ่เอาเจ้า
กล้อง
เอาจะ
ฟันเทหัวใจของเขาใช่ปะ
แล้วน้ำมันจะ10 สอบบ่
เอามาอีกสอบมาอีกสอบ
หนึ่งสองสามสี่
สร้างหลวงพ่อ
โอ้ยสอบพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่มันอันนั้นนะมัน
หาสอบนี่ล่ะ
บ่ได้
เอาไปมันก็ตีโต๊ะแตกนะมันอันนี้เอา
เป็นร้อยๆสอบกับพ่อครับ เขาได้หลายครับพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งน้ำกันครับผม นี่คือ
เอามีเดนอนอยู่หนึ่งสอบยังไง
เขาขอครับ
สอบน้ำ
ข้าวเหนียวมะลิพี่น้อง นี่คือ บ้านสังแป้นครับชุมชน บ้านสังแป้นเฮาได้
สิได้สองสอบ
ทำหน้าครับทำหน้าปีพี่น้องได้ซ้ำนี่ขนาดนี้ละ นี่คือสอบเขาครับขนขึ้นพวกขนเพิ่นก็ขนขึ้นแล้วครับ
พูดละหอดพุ่นละ
หลายครับได้หลาย นี่คือ อำเภอสว่างครับเนี่ย สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา กำลัง เก็บเกี่ยวครับ รถเกี่ยวก็บ่ทันกัน ผู้จะเกี่ยวเร็วๆก็ว่านั่นได้เกี่ยวประมาณนี้ครับ มันวันเวลามันพร้อมกันครับ อายุของเขาครับ16 17นี่ก็ เกี่ยวได้เลยครับเพราะว่าก็เกี่ยวพร้อมกันรถก็บ่ หลายครับ รถก็10กว่าคันในบ้าน แม่นเบิดครับฮอดบ้านเลย ทางไปวัดป่ามงคลธรรมบาทตากเขาครับ เลนหนึ่งก็ ใช้สัญจรเลนหนึ่งก็ตากเขาครับพี่น้องก็เบิ่งไปจังซี่ล่ะลักษณะนี้ ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับผมขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวครับ ฮอดวันที่1ที่16ก็ให้เฮงๆปังๆ